นี่ผมจะพามาปลูกทุเรียนกัน วิธีทำการปลูกทุเรียน
เออ
1ขุดหลุมลงกว้าง60 คูณ 60 เซนติเมตร
เออ
2นำยังวะ
ผลว่าอะไร
ขี้เถ้าขี้แกบ
ขี้เถ้าขี้แกบ
ปูนขาว หยังว่ากับขี้เถ้าขี้แกบปูนขาวคือเขาเอาลงนั่นแหละเขาก็ว่าไป
ผัก สม
คลุกเข้าเข้ากัน
ผสม รูป ตัว
โอ้ยไปไป บอกไปเรื่อยบอกไปเรื่อยแล้วพ่อใหญ่สิเฮ็ดให้เบิ่ง
เราไปโหลดบ่ต้องไปอ่านมันอ่านหนังสือกันยังบ่ได้
บอกไปรอดบอกไปเรื่อยๆ เออพ่อใหญ่สิเฮ็ด
ผสมให้เข้ากัน
เออ
เข้ากัน
2
เอา สองก็มันก็ผ่านไปแล้วเมื่อกี้
3เนี่ย3
โอ้ฝนพังมาเล่นทอดมา
เว้าสับสนกัน
เออเฮ็ดไปพูดไปพูดไปเดี๋ยวมันก็เป็นดอก
เอาผ้าไป
ไปอ่านไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยก็เป็นบ่ยาก
ตามเอาผ้าไปไว้พุ่นมัน
ได้คิดได้เอาปลูกทุเรียน
เอา
เอาเอียงละที
ที่ก็หาก่อน
ฮะเอาอะไร
เอาดินกบแล้วก็
บ่อ่านหนังสือบ่แปลตัวหนังสือไปคิดเอามันก็บ่ได้มันก็บ่เข้าใจ ต้องไปหัดฝึกอ่านก่อน
ต่อลม
ท่องให้มันเข้าใจคือเฮา อิหยังอ่ะคือเฮา
แล้ว
เนื้อเพลงนี่ อ่านเข้าใจจังอธิบายได้บ่ต้องอ่านก็ได้คือจังเฮานี่ เอาลูกสิบอก วิธีการปลูกทุเรียนขั้นต้น1ขุดหลุม60 คูณ 60 เซน2เอาดินปลูกบวกแกลบบวกปูนขาวบวกมูลสัตว์ลงแล้วผสมกัน ให้เข้ากันแล้วก็ ผสมกันแล้วก็ขุดแล้วก็ผสมกันทำให้หลุมสูงขึ้นมากว่าพื้นดินนิดหน่อย เสร็จแล้วก็ขุดหลุมตรงกลางที่เราจะเอาทุเรียนลง เสร็จแล้วก็ ตัดก้นถุงทุเรียนเพื่อดูรากที่เน่ารากที่มันขดรากแก้วมันถ้ามีก็ตัดออก3ก็เอาทุเรียนลง หลุมให้ สูงกว่าหรือเท่ากับพื้นดิน แล้วก็เอา กลบดินแล้วก็เหยียบลงนิดหน่อย ทำให้สูงเป็นหลังเต่า แล้วก็เสร็จแล้วหัน หน้าไปทางทิศตะวันออกดอกและยอดให้ไปทิศตะวันออกหน่อยแล้วก็ ผสมน้ำไอ้น้ำยากันเชื้อราผสมน้ำแล้วก็ลดถือว่าจบ เข้าใจยัง
ไปทางคุณละบ่อยทั้ง
เออเนี่ยพ่อใหญ่บ่อ่านพ่อใหญ่ยังเข้าใจเห็นป่ะ
เออพ่อใหญ่
พ่อใหญ่อ่านก็คือในหนังสืออันน่ะวิธีการ